โอเค ที่ รึงเฮ้ยรึงมาแต่ใส่คือ
สวัสดีครับ มื้อเที่ยงครับ มื้อเที่ยงหรือมื้อบ่ายก็ไม่รู้ครับ
รวมญาติครับรวมญาติ
รอบบ่าย หลังจากพระฉันไปแล้วครับเหลือแต่เณรครับ
ตัดกันหมดแล้ว เหลือแต่เป็นเนน
เหลือแต่เนรเหลือแต่ญาติโยมคันนี้
ดูกินยา
นี่ญาติโยม
กินยากินสื่อ
ญาติโยมเขากินหญ้าแบบนี้นี่
ยานี่กินยาอย่างงี้
โยมกินอยู่ตามท้องทุ่ง นี่
เนี่ย
เขากินแบบนี้
อยู่ทุ่งนา
ญาติโยม
ไม่ได้ต้อง
ไม่มีอะไรกินเลยเนี่ยไปเอาแต่หญ้ามากินเนี่ยโอ้ดูสิ
นี่ใบไม้
เอาแต่ใบไม้มากิน
มีแต่ใบไม้ใบหญ้ามากินโอ้กินได้ไงเนี่ย
นี่มันเป็นใบไม้ จองดาวบ้านหนูต้องคุยน้องเวงนะ
อ๋อนั่นทักเยอะมันแข็งมาให้
Đúng mùi vaiอย่างทวนทวน ในเรื่องทางเนี่ยผมเตือนนี่นางหลับตัววิ่ง
จองฮะ
อ๋อ
อยู่เราพูด
เดี๋ยวอ๋อ
เออ
ทักเยตุก็ได้แต่
รับในเรื่องเลย
จังตึกอาจารย์
เนี่ย ไม่ตึก
นี่ให้มันนี่ใจกิตังออยเทินแจ้หาย <laughs> นู
ช่วยตัว
อันนี้อยู่ตลอดมือ ดอดบัตรครับ
เออเราบ้าน
เรื่องเราเรื่อง
หลุดไปเออ
อยู่
รู้จัก